แมว
มา
ใช่ถ่ายอะไรเข้าไปวะเนี่ยหนูถ่ายท่ากระบวน
ใครวางกระเป๋าตังค์เนี่ย
มันเป็นยังไง
ดูเองนะ
ไหน
พี่ไม่ดูให้นะเสียวเสียวแทน
ที่ไหนเป๋าหนิงบ้าง
เอาอันใหม่อาจารย์
อืม กระเป๋าตังค์น่าจะอยู่กับตัวนะ
อันนี้มันจะกระจายกว่า
เพราะว่าไม่รู้ใครเดินปุ๊บก็หยิบไปเลยนะ ช่วยไม่ได้นะ
เราอยู่ข้างหลังกันหมด
ใช่ เพราะว่ามันอันตรายไง
มองมองกันบ้างนะคะ
เออ มันเวลามันมีมาปัญหาแล้วมันเกิดอ่ะ
อ่ะ
บางทีลูกค้ามาเขามาปุ๊บไม่เห็นคนเขาก็หยิบกระเป๋าตังค์อ่ะเข้าใจปะ
ห้าจุดอ่ะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าก็ได้ค่ะลงเฮ้ยไม่ดี
เพราะว่ากลัวแบบใครเดินเข้ามาแล้วก็หยิบกระเป๋าตังค์
ไม่ดี ไม่ดีเปิดแล้วโอ้ไม่ดี
เออมันแต่ไม่กระเป๋าตังค์ไม่อยู่กับตัวไง อยู่กับตัวเองอ่ะ
ใครวางไว้ที่ไหนล่ะ
ก็ทุกคนวางบนโต๊ะหมดอ่ะ
เหรออ๋อ มองกระจกเห็นว่าใครเข้า
ก็กลัวไง เพราะว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนขโมยตังค์ก็เลยเสียวแทน แบบวางวางกันไว้อย่างเงี้ยใครหยิบไป
เนี่ยตอนนี้ปลายจมูกเนี่ยชอบมีสิวเซียน ข้างๆเนี่ยจะมีสิวเซียนนะคะ ครั้งหนึ่งน่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้นึกอะไรได้ก็ลงไปค่ะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยท่าไหนแล้ววะเนี่ย นึกไป
ทำไปก่อน
ลงไปทำไปก่อนค่ะทำให้ครบเก้าท่าทำไปก่อนนะคะทำไปก่อน
แล้วค่อยกลับไปนึกดีกว่า
ทำไปให้ครบเก้าท่าก่อน
ยังไม่ยังขาดอะไร
เดี๋ยวมันจะเสริมให้
ทำอะไรนึกนึกอะไรได้ลงเลยเลยค่ะ ลงให้ได้เก้าท่าเลย ลง ลงให้ครบอ่ะ ให้ครบวงจร ถ้ามันฝืดก็อย่าลืมนะคะ ไม่ให้เข้าจมูกเขา มันเดียวนะ แขนไหมแขนอันนี้พี่อาเรมโดนเต็ม คิดถึง คิดถึงอยู่นะวันเนี้ย คิดถึงอยู่นะ เออหนึ่ง ยังไม่โทรหาหนึ่งเลย หนึ่งมามีสิวเมื่อวานนี้
พี่ปามาตลอด
อ่ะ
เมื่อวานไม่ได้มาเมื่อวานอยู่เวร
ครับ ลงเลย ล้างเลย ล้างเลย หรือจะ
มาส่วนมากถ้าไม่เจ็บก็มา
เอาเทโฟมใส่มือแล้วแต่แต่แต่ให้ครบแล้วก็ลองมั่งลองมั่งค่ะ ลองดู ลองดูค่ะ ไม่งั้นไม่รู้นะ
ที่บอกว่า
ถึงบอกว่าให้ให้นักเรียนดูไงคะหาหุ่นหาคนอื่นมาเป็นหุ่น เพราะว่านักเรียนจะได้ดูทั่วๆกัน แล้วก็ได้ทำ
อ๋อแล้วก็ดีดนะคะ.